ข้างในมีแต่หนังหมู นะ เฮ็ดเองนะครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องกับเมนูแซ่บๆคือเก่ามาพี่น้องมามื้อนี้ได้ตำบักถั่วฝนตกเด้ตอนนี้ครับอยู่ข้างนอกได้แหนมหนังหมู แหนมหนังหมูโบราณขนาดห้าร้อยกรัมนะครับพี่น้องได้สองก้อนบักใหญ่เลยพุ่นนะ นี่แหนมหนังหมูน้องหมวยเอามากินกับตำบักถั่ว เบิ่ง นี่ เป็นแหนมหนังหมูแบบว่าโบราณเฮาอะนะพี่น้องโอ้ยพุ่นน่ะมีพริกให้พร้อม ข้างในซอง ข้างในซองหนังหมูนี่ เออได้การ จะมีสองก้อน นี่ ปูบักใหญ่เลยครับพี่น้องคนใดอยากกินอยากชิมกะ ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ รับตาพร้อม นี่ อย่ามันดีดตาเจ้าของ เรียบร้อยนะครับโอ้ยนะ อันนี้บ่ได้เปรี้ยวนะครับพี่น้องเปรี้ยวพอดีเลยไม่ได้เปรี้ยวมากบ่เปรี้ยวแห้ง พอดีกินนะครับพี่น้องนี่ ก้อนหนึ่งข้างในมีแต่หนังหมู นะ เฮ็ดเองนะครับพี่น้องเฮ็ดใหม่สดตลอดบ่ได้เฮ็ดแบบบ่ได้เฮ็ดแบบว่าเก็บไว้ นี่วางไว้นี่เนี่ยมีพริกให้พร้อม พริกเผ็ดซ้ำนะพริกสวน <laughs> มาพี่น้องมาฟังเสียงฟ้าพร้อม ฟังเสียงฟ้าฮ้องพร้อม พูดนะ เข้ากับก็แต่เช้านี่ คือจังสิยังคักคือเก่าอยู่ดอก มาตำถั่วตำเอง ตำใส่น้ำปูล่า อืม อืม นี่ แหนมหนังหมู อืม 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 มาเลยพี่น้องเนอะ แหนมหนังหมูแก้มลูกโดดน้ำกัน หักแป๊กใส่โลด อืม แซ่บ อยากให้พี่น้องได้กินเบิ่ง แหนมหนังหมูนี่แซ่บแฮงครับราคาก็บ่แพงพร้อม เอามากินกับไอ้ ตำถั่ว คิดยาก เปรี้ยวพอดี แซ่บ แซ่บแฮง เป่าเว้ย อืม ฮักเท่านี้ครับ ลูกโดด เอามาแก้มใส่ จังสิ นี่พี่น้อง อุ้ย อืม ตำถั่วใส่น้ำปูลา อืม นี่เอาเบิ้ง บาทหนึ่ง อันนี้หากเอาออกไง จากตู้เย็น แช่ตู้เย็นไว้พร้อมพี่น้อง มันค่อยกินได้หึง อืม อืม โอ้แซ่บ เข้าพอดีสิเบิดอีกแล้ว <laughs> มันออกไปยากไม่ต้องฝนตก ไปนะบ่ยากมันบ่มีไอ้ หม่องเพิ่นสิขายฝนตก ตอนนี้บ่าวแดงถ่ายคลิปนี่ตอนแรง ประมาณใน ทุ่มกว่าเนี่ยครับ ตอนที่กำลังกินตอนนี้ครับ ทุ่มกว่าเนี่ยได้พี่น้อง <laughs> บ่แม่นฝนตกตอนเช้านะนี่ฝนตกตอนค่ำ พูดนะ ได้หนังหมูหลายหลายพี่น้องคนได้มากินแหนมหนังหมูผมบอกเลยว่าแบบ โอ้ยบ่ผิดหวัง เฮ็ดสะอาดพร้อม อื้อหือ กำลังแซ่บ ข้าวเบิด <laughs> บ่เหลือแล้วครับ เนาะ ของแนวไอ้ มันค่ำเลยเนาะฝนตกก็ได้ครับ ติดใจแหนมหนังหมูพู้นนะ หนังหมู แซ่บแฮง อัดใส่กันกับลูกโดด เบิ่ง อืม เอา โอ้แซ่บนะครับพี่น้องขอบบุญขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับเมื่อนี้ เข้าเบิดก่อน กำลังแซ่บนะครับเพราะว่าฝนตกยามมื้อแลงคันสิออกไปกับร้านค้าเพิ่นปิดแล้วล่ะบ่แม่นยามมื้อเช้าได้นี่พี่น้องทุ่มกว่านี่ได้นี่ บ่แดงถ่ายคลิปนี่บ่แม่นสิสองทุ่มแล้วบ่ <laughs> นะครับฮะขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณพี่น้องทางใกล้ทางไกลที่เป็นกำลังใจให้บ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับฝากพี่ต่อน้องสุขุสุคนฝากกดไลค์กดแชร์แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงเบิดสุขุสุคนนอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนนะครับพี่น้องแบมือไกลได้แก้วมณีโชติโทษให้ก็จะได้มาผ่านนะครับลาพี่และน้องไปเพียงสำนี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ